เฮ้เอาบอกว่าขอ ขอให้ปกป้องขอให้ปก <laughs> อธิษฐานเอาว่าลูกไอ้เมื่อหลาเรียนหนังสือปองปองสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นคนเก่งคนฉลาด เป็นเจ้าคนนายคนมานะ <laughs> เป็นหัวหน้าคน <laughs> อ้าว
สองกอง สูง สีแดง
ครับได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งลูกได้อยู่ได้อยู่
สีแดงหรือสีม่วงก็ได้ไปได้
เหยียบ บอกคุณปู่เปิดไฟค่ะไปเปิดไฟค่ะ
เดี๋ยวไปเปิด
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งนะ ครับได้อยู่ได้อยู่มันได้อยู่นี่ไงอยู่นี่ก็มีเยอะแยะเลยอ่ะ ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มีได้อยู่ได้ทุกคน เอ๊ อ่า อ่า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 
เยี่ยมกลางวงอยู่เอาเทียนออกก่อนเลยบ่เนี่ย โอเคโอเคเฮ้ย
เอาเทียนออกลูกเอาเทียนออกมาค่ะ
เบาด้วยข่อยมะพร้าว
อัน
ไปบ่เอาบักพร้าว
มามาให้ให้ให้เจ้าภาพแจกนะคะเจ้าภาพแจกเลย
บ่ ขอสีแดง
นาน <laughs> นี่ปองเอาอะไรลูกเอาไหนลูก
สีแดง
หืม
เปเปอร์เปเปอร์ ซ่อนซ่อนซ่อน
อ่ะอ่ะลูก
สีแดงเอาสีแดง
พวกเธอ
สีแดง สีแดงสีแดง
ป้อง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 เอาอันนี้มีไหม ป้องเอาสีไหนลูก
เอาม่วงเอาม่วงให้เจ้าภาพให้เจ้าภาพเอาม่วง
เอานี่ไหมเอาปลาเปลี่ยนเอาอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนปะ
ได้บอกเอาสีม่วง
เอาเอาเอา เอาจับเอาค่อยๆจับเอาจับเอาจับเอาลูกจับเอา จับเอามาเอาแม่กี้มาเอาแม่ลูกเติ้ลมาเอาลูก พรรษาได้หรือยัง โอ้ทับทีมได้หรือยังลูกเอาสีนี้นะ อ่ะ อ่ะ อ่าอ่า เอาช้อนค่ะ เอาช้อนค่ะ อันขาวๆก็อร่อยนะ อันขาวๆอ่ะ
ท่านเอาที่มาเอาตอนไหนเนี่ย
ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้
ไม่ได้ช้อนแล้วได้แล้ว
มีใครยังไม่ได้ไหม ไอ้มิกกี้มาเอา
เอาสอนให้ไอ้นั่นน้อง
ปื้อที่โท
ตามตามเอาสีอะไรกันเลยเอาสุกสี
<laughs>
นี่ยังมีต้นกล้วยเขามาทางไหน
เอากินเลย อร่อยไหมแซ่บบอแซ่บบอแซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บบอ เอาออกที่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
มันกินได้ไหมอ่ะ เอามันเป็นแนวกินบ่
ใบเตย
อืม
และขม
อ๋อ
ขม
ตีอย่าไปกินสันลูกกันนะ
เออกิน
มาเรียกมาเรียก ทำไมกินไม่ได้จัง
ขม
อ่ากินค่ะกินค่ะ อันนี้ไว้แจกลูกค้า ที่คนที่ไม่ได้กิน เอาไปให้น้ำทิพย์ด้วย
น้องน้ำทิพย์เด้
เออไปให้น้ำทิพย์ด้วย
น้ำทิพย์กรุงเทพ น้ำทิพย์กลับบ้านแล้ว เดี๋ยว